โอเคครับมาต่อกับเซิร์ฟที่แล้วนะผมเซิร์ฟที่แล้วก็คือเซิร์ฟแนว WarZ คือเซิร์ฟนี้นะผมก็เข้าไปกันได้นะผมต่อไปก็คือเซิร์ฟนี้นะผมก็คือเซิร์ฟแนวเอาชีวิตรอดที่ผมบอกไปเมื่อคลิปต้นที่แล้วนะผมก็คือเอาชีวิตรอดนั่นแหละทีแรกเป็น WarZ แต่อยู่ดีเอาเป็นเป็นเอาชีวิตรอดเฉยเลยคือผมก็งงเหมือนกันว่าฮะเพื่อ โอเครับไปหนึ่ง คือเข้ามาก็เข้ามาสุดๆเลยนะครับผมรู้ว่าจะมีอะไรให้เอาโหลดเราโหลดอีกหรือเปล่านะผม อย่างแรกผมถ้าเข้าไปก็คือทับ register ทับ login เหมือนเดิมนะผมโอเค โอเคเดี๋ยวขอใช้สมัครขอใช้ทุยขอสมัครนะผมโอเคครับมาต่อผมอุ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้โหอ่าเซิร์ฟนี้ผมใครจำ ได้คนนี้ได้ก็กดไลค์นะผมเนี่ยคนนี้เขาใครจำได้ก็กดไลค์นะผมโอเคก็แหลกนิดนึงนะ แกบักเฮ้ย ทักมาไม่เสร็จอะเออช่างแม่งไม่สน ทักมาหาพ่อ จี เอ็ม ซี ได้ไหมเออได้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 เว้ย โอเคมาก็จะไปรำคาญนะ มันคุ้นๆว่ะ โอเคผมเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแรกเอาชีวิตรอดของเพื่อนผมเนี่ยผมจะมาโปรโมทฟรีเลยนะผมโอเค โอเคผมเกิดมาอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็มีกดปุ่มแก้บ้านก็คือกดนี้ครับผม อันนี้โหก็ โอ้ยเผื่อกดนี้ที่เป็นแก้บั๊กคุณแก้บั๊กปกตินะผมในนี่อะไรเนี่ย ชิ้นส่วนอัปเกรดนะผม มันคุ้นๆกับของเราเลยเนี่ยมันก็มันก็มันก็ของเราแหละ โอเคตั้งเริ่มต้นที่สามพันนะผมผมผมก็ครับผมไม่ดูยศนะอ่านเลยครับดูยศนะครับ ยศก็จะมีโอ้ โห ยศนี่ไม่เหมือนกับผมผมนะผมยศผมไม่เป็นแล้วขอเป็นการเดียนแล้วนะเดี๋ยวผมจะได้ไม่รู้ว่าเอ้ยนี่ใครวะอย่างเงี้ยยศยศก็ใช้สามพันห้าผม อันนี้ก็ของทั่วไปนะผมก็โอเคนะผมก็ ไม่มีขนมปังให้กูวะโอเค นะอะไรเนี่ยอะไร นี่คืออะไรผู้ชม โอ้ย อ่านี่ก็เป็นเซต ของ มังกรนะผมเซตเทพเทพเจ้าเลยเหรอ อันนี้ก็เป็นหัวของคนน่ะอันนี้อาจจะเป็นของอันนี้แหละนะ เนี่ยอาจอาจจะเป็นของนี้นะใช่ป่ะ ถามก่อน โอ้ยเลย โอ้โหอันนี้ก็ทับโอ้โห อันนี้ก็อาจจะมีแจกเอออาจจะมีแจกไอ้ที่เหี้ยกู <laughs> อ่ะคืนนี้นะผมก็อาจจะไม่เห็นผมในตรงนี้เนาะก็เข้าใจนะผมนี่ก็คือ เนี่ยเซตในตำนานก็คือเซตของก็ไม่ใช่ก็คือ Protect V Protect ห้า Fire Protect ห้า แล้วก็ Fire Protect ทำไมวะ Fire Protect ห้า แล้วก็สะท้อนห้านะผมก็ใส่ไปแล้วก็ปีกเลท่านะผมก็คือเหมือนเดิมเหมือนกันหมดเลยนะผมก็โอเคนะผมก็ใส่หล่อเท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 ่อันนี้ตลาดนะผมกดดูตลาดดิ ไอ้จะกดตามเราเฮ้ย ตลาดนี้เขายังไม่เดี๋ยวเขาอาจจะทำเนาะอาจจะเร็วนี้นะผมนะผม ช่วยทำเป็นคนนึงเนาะโอเค ตลาดมันด้วยไป โอเค นี่คือบทสรุปว่า มึงห้ามตาย มึงตายคืออาจจะไม่รับผิดชอบ อันนี้อาจจะถามก่อนนะอันนี้ก็ ไป แล้วมึงจะมาจุสกูเลยตอนนี้ก็จะโปรโมทเซิร์ฟอยู่โอเครอแป๊บนึง อ่ารอแป๊บนึงครับผม ตัดไปตอนนี้ผมโดนนี้เสร็จเลยนะโอเคมาต่อจากที่การปลดแบนไปที่เรียบร้อยแล้วโคตรเหนื่อยเลย โอเคนะผม ก็ติด ตุบไม่จะรับชิวกูหาน่ะ ไปตายกันเถอะท่านผู้ชม หลอกลวงประชาชน นี่แกโดดลวงประชาชนอย่างนั้นเหรอ มาต่อเออช่างมันอันนี้ก็เป็น มาถามตอนที่ตอนถาม ตอนที่กูรักอัดคลิปเนี่ยนะโอเคนี่ก็คือตลาดไปแล้วนะผมนั่นคือตลาดมืดยังไม่ทำนะครับผมโอเค จุดซื้ออะ อันนี้คือโลกโปรเทค ถูกปาก <laughs> อันนี้เป็นโลกของโปรเทคไปดูดีกว่าครับผมโอ้โห มันสร้างเสียบตาเหลือเกิน เซิร์ฟหลอกลวงหยอกหยอกหยอกโอเคนี่ก็เออเซิร์ฟอย่างนี้สิที่ที่กูต้องการแก้บ้านอย่างเงี้ยแหละ ข้าจะให้ดูโปรเทคต่อเลยนะมาดูนี่ครับ บินนี่พีพีโดนแบนไอบีครับผมโอ้พีพีดูพีหน่อยนะครับผมโอเคมาดูพีพีหน่อย เฮ้ยพีพีคือแบบเฮ้ยน่าอยู่ใช่อยู่ผมน่าอยู่ พีพีอาจจะไม่เป็นอะไรมากผมต่อไปดูที่เอาชีวิตรอดเลยเนาะครับสปา มีอะไรไหมโอเคสวย อันนี้ก็เป็นเอาชีวิตรอดแล้วผมก็ผมก็จะเฮ้ยอะไรเนี่ย แล้วมึงไม่ทำแกปะว่า เอ็นโอเคสวย โอเคอันนี้ก็ทุบเอ้ยโอ้โห คุณผู้ชม ถ้าไม่เห็นว่าน้ำนี่ไม่ใช่เลยเนี่ยโอ้โห โอเคโอเคนะผมก็ถ้าชอบใจที่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็ผมหาอาชีพชีวิตรอดให้เล่นๆแล้วนะครับผมโอเคเจอกันครับผมพีหน้าจะเป็นยังไงลองดูกันมัน แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายเจอกัน